สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเดิมกับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ EP ที่ 13 นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะพี่เนาะ พอดีแม่ค้าไม่ค่อยสบายนะคะ ก็วันนี้ก็ กลับมาแล้วนะคะ พี่วันนี้มีพระเครื่องมา ให้พี่ๆ FC ได้ ดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ องค์แรกเหรียญเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะ เหรียญหลวงปู่โตะ เหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปี2511นะคะ เหรียญเก่านะคะ เหรียญพศลึกๆนะคะ พี่2511นะคะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังนะคะ ปี2511นะคะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้ทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ แอดไลน์มานะคะพี่ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น ปิดตาหลวงปู่แก้วเนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดตานะคะพี่ ปิดตาหลวงปู่แก้วเนื้อผงคุกลักนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดิน สภาพใช้นะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ สภาพใช้นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0629367821 นะคะ แอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพี่ ต่อไปค่ะ พระรอดเนื้อดินค่ะ พระรอดเนื้อดินกุมหาวันเลี่ยมเงินนะคะพี่ พระรอดเนื้อดินกุมหาวันเลี่ยมเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ เหรียญหลวงพ่อสดนะคะ หน้าคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญนะคะ หน้าคมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำนะคะ ด้านหลังนะคะ ใครชอบใครสนใจนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะต่อไปค่ะต่อไปปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะพี่เนื้อผงคุกลักนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นพ่อปานค่ะ พ่อปานขี่ครุฑนะคะพี่อันนี้เป็นพ่อปานขี่ครุฑ พ่อปานเอ้ยไม่ใช่พี่พ่อปานหนุมานนะพี่เป็นหนุมานนะพี่เนื้อดินค่ะ ขอโทษทีนะคะขอโทษทีนะคะ เป็น หลวงพ่อปานหนุมานนะคะพี่น่าจะเป็นหนุมานนะพี่ เนื้อดินนะคะขอโทษนะคะพี่พูดผิดเมื่อกี้ พ่อปานหนุมานเนื้อดินนะคะ ด้านหลังนะคะ พ่อปานหนุมานนะคะพี่เนื้อดินนะคะ ต่อไปเหรียญค่ะ เหรียญ หลวงพ่อกันรุ่นแรกนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะพ.ศ. 2469นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อกันนะคะจังหวัดนครศรีอยุธยานะคะใครสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะสภาพใช้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้งานนะคะพี่เหรียญหลวง ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สภาพใช้นะคะด้านหน้านะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ เก่าๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ เหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะพี่ ต่อไปค่ะปู่ทวดค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะใต้ฐานมีตัวทอนะคะพี่ด้านหน้านะคะนี่นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะหลังหนังสือนะคะ ใต้ฐานมีตัวทอนะคะพี่ ต่อไปค่ะต่อไปปิดตาค่ะ ปิดตาหลวงปู่สุขค่ะวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ ปิดตานะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ปิดตานะคะปิดตาหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ ใครสนใจนะคะแอดไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวัด ไร่ขิงนะคะ เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ด้านหลังนะคะ น่าจะ2467นะคะพี่พศ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อ วัดไร่ขิงนะคะขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มานะคะแม่ค้าอาจจะไปไวนิดนึงเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ต่อไปค่ะปิดตาไม่ทราบที่ค่ะใครทราบที่ช่วยปิดให้หน่อยนะคะพี่ ปิดตาไม่ทราบที่นะคะใครทราบช่วยปิดให้หน่อยนะคะ ต่อไปเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เหรียญนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะพี่ใครสนใจนะคะแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเหรียญพุทธชินราชเหรียญกลมนะคะพี่ เหรียญกลมพุทธชินราชนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะพี่ ด้านหลังนะคะด้านหลัง เหรียญกลมพระพุทธชินราชนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ต่อไปเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมโบราณนะคะพี่แหวกม่านนะคะ เก่าๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะใครสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยเลี่ยมโบราณนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใครสนใจนะคะ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะโทรมาสอบถามได้นะคะพี่ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นพระรอดเนื้อดินเลี่ยมเก่านะคะพระรอดนะคะ พระรอดเนื้อดินเลี่ยมเก่านะคะเลี่ยมโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะ ใครสนใจนะคะ add ไลน์ ขอรูปได้เพิ่มเติมได้นะคะพี่ พระรอดเนื้อดินเลี่ยมเก่านะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นลูกอมค่ะพี่ลูกอมไม่ทราบที่ค่ะ มีรอยจานนะคะ ลูกอมนะคะใครสนใจนะคะ ลูกอมนะคะลูกอมไม่ทราบที่นะคะพี่ มีลวดถักนะคะ ลูกอมมีลวดถักนะคะ มีรอยจานนะคะพี่ลูกอมไม่ทราบที่นะคะใครทราบที่ช่วยปิดให้หน่อยนะคะพี่ นี่ค่ะ ขอฝากพี่ๆ FC นะคะ ช่วยกดติดตามกด กระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ